สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ เอ่อที่เป็น เอฟ ซี เหนียวแน่นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งจะเข้ามาดูใหม่ๆ หรือว่าเพื่อนๆที่ชอบดูแต่เหรียญอย่างเดียวแต่ไม่ได้สะสม ก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านและขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้มาดูเหรียญให้กับผมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนำเหรียญสิบบาทอีกแล้วครับ เหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาทนี่คือเหรียญสิบบาทที่เออ เราน่าสะสมมากจริงๆนะครับ เหรียญสิบบาทที่น่าสะสมมากของรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเอ่อที่ผ่านมาก็เอา น่าจะเป็นปีพศต่างๆ มาถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ไปแล้วเอ่อสำหรับสามเหรียญนี้ก็น่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ สำหรับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีสอง สองรุ่นนะครับสองเหรียญนะครับสำหรับปีห้าสิบสองก็จะมีหนึ่งเหรียญนะครับนะครับนะดูให้ดูด้านหลังนะครับในปีห้า ห้าหนึ่งทั้งสองเหรียญนะครับ แล้วก็ปีห้าสองนะครับ อันนี้ปีห้าสองนะครับ อย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ปีห้าหนึ่งก็จะมีทั้งพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่นะครับพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่ครับนะครับ ปีห้าหนึ่งนะครับ ก็จะมีพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่อย่างที่บอกเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ดูรู้นะครับนะเพื่อนนักสะสมท่านใดก็เคยจะได้ทราบข่าวมาแล้วนะก็มีนะครับสำหรับที่เพื่อนๆที่ยังไม่ทราบก็เอาให้เป็นความรู้กันนะครับ ปีห้าหนึ่งกับห้าสองนะครับ ปีห้าหนึ่งกับห้าสองเนี่ยห้าหนึ่งห้าสองนี่ไม่ติดใน top สิบนะครับห้าหนึ่งกับห้าสองทั้งสองสามเหรียญไม่ติด top สิบนะครับนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตมากจริงๆนะผลิตมากนะครับนะครับ ปีห้าหนึ่งปีห้าหนึ่งปีห้าหนึ่งอ่า ปีห้าหนึ่งพระเศียรเล็กเนี่ยนะครับพระเศียรเล็กนี่ก็อยู่ที่เอ่อร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหกแสน หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญเลยนะครับ เยอะมากนะครับเยอะมากนะครับ ปีห้าหนึ่งที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหกแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญใช่นะครับนะครับนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ แล้วก็ปีห้าหนึ่งพระเศียรใหญ่นะครับ ปีห้าหนึ่งพระเศียรใหญ่นะครับ ปีห้าหนึ่งพระเศียรใหญ่ก็จำนวนการผลิตก็ เอ่อสิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะครับ สิบแปดล้าน สี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะครับสำหรับปีพระเศียรเอ่อปีห้าหนึ่งพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่ก็เอ่อรวมกันแล้วก็ เข้าไปหลายล้านหลายล้านนะครับ หลายล้านนะครับ หลายล้านนะครับนะครับ ก็เป็นเหรียญที่เขาเปลี่ยนรูปแบบของพระเศียรคือนะครับ ให้ คล้ายคลึงเหมือนกับเอ่อสมัยตอนที่พระองค์ท่านยังเอ่อ ทรงมีพระชนอยู่นะครับนะครับนะครับ ก็เปลี่ยนรูปแบบมาให้เพราะเป็นรูปแบบเก่าก็ใช้มานานนะครับเปลี่ยนรูปแบบเก่าเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ ปีห้าหนึ่งบอกแล้วนะครับ ปีห้าหนึ่งเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงของเหรียญหลายรูปแบบมากหลายรุ่นหลายราคาเลยนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ปีเหรียญสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ พูดเร็วไปหน่อย ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับพระเศียรใหญ่เช่นกันนะครับพระเศียรใหญ่เช่นกันนะครับเหรียญนี้ก็ไม่ติด top สิบนะครับ อยู่ในจำนวนการผลิตที่เอ่อที่ห้าสิบเก้าล้านนะครับห้าสิบเก้าล้านเหรียญห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ด พันเจ็ดร้อยสามสิบเหรียญนะครับห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ด หมื่นเจ็ดเอ้ยเจ็ดพันเจ็ดร้อย สามสิบห้าไอ้สามสิบสามล้านเหรียญนะครับ ปีห้าสองนะครับโทษทีนะครับ พูดผิดพูดถูก บางทีก็จำผิดจำถูก บางทีก็ต้องเอา เอาโพยวางพูดง่ายๆเพราะว่าบางทีมันจำผิดจำถูกแต่รุ่นแต่รุ่นมันผลิตผลิตไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ฝากไว้ให้ชมนะครับ ฝากไว้ให้ชมนะครับ ทั้งสามเหรียญนะครับนะครับ มีโอกาสก็สะสมเก็บไว้ให้ลูกหลานชมนะครับ เพราะว่าจะไม่ค่อยเห็นกันนะครับเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ